สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง และเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้เอาเทน่ามาลดราคานะครับ หรือว่ามามาเพิ่มราคาแต่ว่าส่งให้ฟรีนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ เทน่า เทน่านิวปีสี่สี่และเทน่าตัวตัวธรรมดานะครับ ตัวไม่นิวนะครับ ปีปีสามแปดสามเก้านี่แหละครับ ประมาณนี้นะครับ เครื่องดีทั้งสองคันนะครับ คันคันดำมีมีเล่มอย่างเดียวนะครับ เอกสารมีเล่มเขียวอย่างเดียวเลขคอเลขเครื่องตรงนะครับ ส่วนส่วนคันตัวใหม่ตัวนิวนะครับ เอกสารมีเล่มมีทะเบียนนะครับ เลขคอเลขเครื่องตรงนะครับ ทั้งทั้งสองคันนี้มามาจากที่เดียวกันนะครับ คือก็สามารถว่าตามชุดโอนได้นะครับ เพราะว่ามันมันอยู่ไม่ห่างจากผมประมาณเท่าไหร่อยู่คนละอยู่คนละจังหวัดก็จริงแต่ว่า อยู่คนละฝั่งห้วยครับพี่น้อง แต่ว่ากะกะบ่ได้ท่านได้ไปตามนะครับ ถามผู้ผมซื้อมาต่อเพิ่นก็ว่าอ่าเจ้าของยังมีชีวิตอยู่นะครับ สามารถตามเอกสารทำเรื่องโอนได้เพิ่นว่าประมาณนี้นะครับเมื่อนี้ก็เลยเอามาอัปเดตให้พี่ไอ้น้องเบิ่งนะครับ จริงๆอะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งมาหลายครั้งแล้วแต่ว่าครั้งนี้สิมีส่งฟรีนะครับ จะส่งฟรีให้พี่น้องนะครับ พี่น้องผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ รถอยู่จังหวัดศรีสะเกษอำเภอกันทรารมย์นะครับ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์หกหนึ่ง สองแปดหนึ่ง สองห้าเก้าสี่ นะครับ ในในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ผมลงไว้คันละ สี่พันเก้าร้อย นะครับ ปกติคันละ สี่พันเก้าร้อย นี่ก็ก็ถ้าแม่นมีค่าส่งเนาะครับสมมุติว่าส่งไปภาคกลางจั่งซี้ก็สิมีค่าส่งพันกว่าบาทนะครับ แต่มื้อนี้นะครับ มาบวกราคานิดนึงนะครับ อย่างเช่นว่าผมลงไว้คันละ สี่พันเก้าร้อย นะครับ มื้อนี้มาลงขายคันละ ห้าพันห้าร้อย แต่ว่าส่งให้ฟรีนะครับพี่น้อง พี่น้องผู้ใดสนใจก็ให้เร็วให้ไวนะครับ เครื่องดีเครื่องดีนะครับ พี่น้องใส่งานยาวๆเลยนะครับ แต่ว่ารถก็สิได้มีเก็บงานแหน่ตามสภาพนะครับ เพราะว่ารถรถขายตามสภาพ รีวิวตามสภาพนะครับมื้อนี้แค่เอามาอัปเดตให้พี่น้องชมซื่อๆนะครับ แต่ว่าจริงๆอะรถก็ก็มีหลายคันอยู่นะครับ แต่ว่ามัน มันช่วงนี้ฟ้าฝนมันตกดีแน่ล่ะก็พายุสิเข้าก็เลยขี้คร้านเก็บเข้าเก็บออกจั่งซี้นะครับ ก็เลยเอาคันที่มันอยู่มอๆนี่แหละครับมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะครับ แต่ว่าก็เอามาเปลี่ยนโปรโมชั่นนิดหน่อยครับ นิดๆหน่อยๆนะครับพี่น้อง อย่างเช่นว่าคลิปก่อนนี่ สี่พันเก้าร้อย นะครับ คลิปนี้มาหาพัน พันหาแต่ว่าบวกรวมส่งฟรีนะครับ พี่น้องผู้ใดหารถใส่งานยาวๆใส่งานเด่นๆใส่งานง่ายๆบ่ซีเรียสไปไร่ไปนาไปทงไปทาไปหัวไปสวนจังซี่ก็ติดต่อสอบถามมานะครับ เติมน้ำมันขี่อย่างเดียวนะครับ แต่ว่ารถเทนานี่เป็นรถสองจังหวะนะครับ ผู้เคยใส่ก็สิฮู้นะครับ สองจังหวะนี่ก็ก็จะได้เติมน้ำมันสองที่นะครับ เติมน้ำมันเบนซินแล้วก็จะได้เติมน้ำมันสองที่นะครับ โดยโดยเฉพาะคันดำนี่ครบนะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งคันดำก่อนนะครับเนาะ มารอบๆเบิ่งคันดำก่อน มาเบิ่งจุดด้อยจุดเด่นจุดด้อยจุดเสียมันนะครับ คันดำนี่ดิสเบรกหน้า ดิสเบรกหลังนะครับ เบรกหลังนี่ใช้งานได้ปกตินะครับ พี่น้อง เป็นเบรกหลังเดิมๆท่อกับท่อเดิมนะครับ ใช้งานได้ปกติ แต่แต่เบรกหน้านี่ก็ก็ใช้ได้อยู่ แต่ว่าเติมน้ำมันก็ไปหน่อยๆนะครับ เติมหลายบ่ได้แต่มันมันแตกตรงนี้ครับนี่นี่ มันแตกออก แต่ว่าสิให้ดีก็เปลี่ยนปั๊มตัวนี้แหละครับนี่ เปลี่ยนปั๊มบนอย่างเดียวนะครับ ปั๊มตัวนึงก็บ่แพงดอกพี่น้อง ซื้อใน TikTok ก็บ่พอร้อยนะครับ ถ้าแม่นซื้อใน TikTok ว่าครับ ถ้าแม่นของแท้ก็หลายบาทอยู่ครับ ล้อล้อก็ล้อเดิมนะครับล้อเดิมล้อล้อก็พอใส่อยู่นะครับ ชุดสี ชุดสีก็พอไปวัดไปว่าได้อยู่เด้พี่น้อง งามอยู่ครับ เบรกหน้าหลังก็ได้ก็ก็สวยอยู่สามจุดก็บ่เสื่อมนะครับ ท่อก็ท่อเดิมนะครับ อิหยังก็ครบอยู่นะครับ ถ้าผู้ใดอยากเอาชุดโอนก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้นะครับ สามารถทำเรื่องโอนได้เลยครับ ตัวนี้ตัวนี้เครื่องเดิมกองเดิมคาบูเดิมนะครับ พี่น้อง ขั้นขั้นนี้มันมันขาดเกินแล้วนะครับ มันบ่มีป้ายบ่เป็นปัญหา เพราะว่าบัดยามเราไปจดใหม่มันก็ได้ป้ายใหม่ครับ ได้ป้ายใหม่ได้เล่มใหม่แล้วก็ภาษีหกเก้านะครับ มันมันก็งามอยู่เลยครับพี่น้อง แนมทั้งนั้นสิบ่เห็นความงามมันปานใดทั้งนี้นะครับ เห็นว่ามันก็งามพอไปวัดไปว่าได้อยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับอ๋อตัวนี้มีแต้มขาเกียร์มาอยู่นะพี่น้อง แต้มขาเกียร์บ่เป็นปัญหาดอกครับเราบ่ได้พาเครื่อง แค่เฮาเฮาเฮาไขไขน็อตทั้งนั้นก็ยู่ขาเกียร์ไปก็เปลี่ยนขาเกียร์ใหม่นะครับ ขาเกียร์แกนเกียร์ตัวหนึ่งก็ตะกี้ซื้อนั่นว่ามันเก้าสิบบาทครับ บาทนี้ก็ขาเกียร์สี่สิบห้าสิบนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับหมดบ่หลายบ่ได้พาเครื่องนะครับบ่มีผลกระทบครับ แกนสเตอร์บ่เสื่อมนะครับ เบิ่งแล้วนะครับ ติดเบรกหลังใส่งานในปกติล้อหลังใส่งานในปกตินะครับ สัญลักษณ์ก็เหลืออยู่ซ้ำนี่ครับพี่น้อง สองที่ก็เติมถังนะครับ สวิตช์ก็มีครับ กล่องเครื่องมือก็มีนะครับ รถร่วมๆกับงานอยู่ครับเบาะก็พอได้อยู่นะครับ นี่นะครับภาพรวมมันนะครับ ประมาณนี้นะครับ เป็นเป็นรถเดิมๆผู้เฒ่าบางทีใส่งานครับครับ เข็มน้ำมันกับบ่หักเข็มไม้กับบ่หักนะครับ ผมบ่ได้ล้างซื่อๆได้นี่ครับ เอามารีวิวให้พี่น้องเบิ่งตามสภาพเลย นะครับ นี่นะครับ รวมๆกับประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงเบิ่งเนาะครับเนาะ ว่าสิเสียงดีสมคำล่ำลือบ่นะครับ หอมน้ำมันสองที่พี่น้อง หอมกินน้ำมันสองที่ มันมันเป็นตาใส่งานอยู่เลยพี่น้องรถกับเครื่องดีเงียบเงียบนิ่มนิ่มนะครับ มันก็บ่ได้เสียง มีคอกมีแขกอีหยังนะครับ ไปเติมน้ำมันขี่อย่างเดียวนะครับหรือไปเก็บงานเพิ่มเติมอีก นิดๆน้อยๆจังซี่ล่ะครับบ่ได้เก็บงานหยังหลายดอก ตามนี้ก็ตามที่ผมมา หรือหากว่า ผู้ใดบ่อยากเก็บงาน ก็ขี่ใส่งานได้เลยนะครับ ขี่ใส่งานแบบสบายๆเลยนะครับ ไฟมันก็ออกเลยครับ ไฟต่ำไฟสูงก็ได้ครับ มันรถงามอยู่นะครับ พี่น้องผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมานะครับ ไฟท้ายก็ออกคือกันครับ เครื่องก็เงียบอยู่เด้ครับซ้ำนี่มันบ่คอกบ่แคกเลย เอาเป็นว่าประมาณนี้นะครับพี่น้อง สนใจก็ติดต่อสอบถามมานะครับ สำหรับสายเทนาสายสองจังหวะราคาเบาๆนะครับ ห้าพันเก้า ส่งฟรีนะครับ เอามาขั้นต่อมาบ้าน ขั้นนี้เป็นเทนานิ้วร้อยสิบซีซีนะครับ เครื่องดีปั้นป้ายแดงคือกันนะครับเครื่องดีสูสีกันเลยครับสองคันนี้ นะครับ นี่คันนี้มีเล่มมีทะเบียนนะครับทะเบียนสวยพร้อมนะครับงวดสิมานี่ล่ะ เอานี่เด้อครับเด้อ เทนานิ้วปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ตัวนี้สามจุดบ่เสื่อมนะครับเด้อตัวนั้นมีเสื่อมขาเกียร์นะครับ ตัวนี้สามจุดบ่เสื่อมโค้งบ่ผุบ่หยังนะครับ รถก็งามอยู่นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับพี่น้อง สองที่ก็เติมนี้คือกันนะครับบ่บ่ได้ผสมถังนะครับ ตัวนี้ตำหนิบ่มีเบรกหลังนะครับเด้อบ่มีเบรกหลังพี่น้องแต่ว่าสามจุดก็บ่เสื่อมนะครับ สามจุดก็บ่เสื่อมเครื่องก็แห้งๆนะครับเครื่องแห้งๆบ่เยิ้มบ่ซึมอิหยังครับ น่าใช้ครับเครื่องก็ดีพร้อมนะครับ ยึดเบรกหน้าใช้งานได้ปกตินะครับ เบรกหน้าใช้งานได้ปกตินะ เครื่องโมเมนต์สิบ่เคยแกะมันบ่นี่ นะครับ แต่ก็มีครับนี่แต่ก็ยังยังอยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมานะครับ ขั้นละ ห้าพันห้าส่งฟรีพี่น้อง ส่งฟรีบ่แม่นส่งฟรีธรรมดาส่งฟรีเก็บเงินปลายทางพร้อมนะครับโชคก็ใส่ได้นะครับ นะครับ ตัวไม้ไม่สีสมนะครับเข็มน้ำมันกับบ่หัก เข็มไม้กับบ่หักนะครับตัวนี้รถหาเกียร์ครับ ตัวนี้ผมก็บ่ได้ล้างคือกันนะครับมีแต่ขี้ฝุ่นขี้ดินนี่ครับ บ่ได้ล้างเอามารีวิวให้ตามสภาพขายตามสภาพเลยนะครับ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมานะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงมันเบิ่งครับรถราคา ห้าพันเก้า ส่งฟรีฮอดบันไดบ้าน ผู้ใดขี้คร้านก็อยู่ถึงเฮือนก็ได้ว่าเอาจอดไว้หั่นละว่าซั่นส่งฮอดบ้านเลยพี่น้อง โอ้ มันสิคู่กันบ่พี่น้องเครื่องดีปานนี้เนาะ เอา ผู้ใดเบิ่งก่อนก็ได้ก่อนเด้อครับพี่น้อง ราคาห้าพันห้าส่งฮอดบันไดเฮือนนะครับ เครื่องดีเครื่องดีครับเงียบเงียบนิ่งนิ่งบ่คอกบ่แคกนะครับพี่น้อง เปิดมุ้งส่งก็ได้พี่น้อง <laughs> ภาคใต้ภาคเหนือภาคกลางนะครับ มีรถตู้ทึบไปส่งถึงหน้าบ้าน บริการถึงหน้าเฮือนนะครับ ส่วนแถวอีสานบ้านเฮาใกล้ๆอ้อมๆแอมๆ ผมนี่ล่ะไปส่งเองนะครับพี่น้อง มาคันใดสนใจคันใดก็ติดต่อสอบถามมานะครับเด้อ หรือหากว่าผู้ใดสิเอาทั้งสองคันก็แฮ่งแต่ดีล่ะครับพี่น้องมันยังได้ไปทางเดียวกันยังบ่เปลืองนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ เทน่า ตัวใหม่กับตัวเก่าตัวท้ายมนกับตัวท้ายแหลมนะครับราคาเดียวกัน ห้าพันห้าร้อย ส่งฟรีนะครับพี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สอง ห้า เก้า สี่ นะครับ ใกล้ไกลส่งได้ทั่วไทยมีบริการเก็บเงินปลายทาง แล้วก็มีบริการซื้อขายแลกเทิร์นนะครับ หรือว่าพี่น้อง อยู่บ้านอยู่ซองอยู่บ้านอยู่เฮือน มีรถเก่าจังซี่ก็เอามาแลกมาเทิร์นได้นะครับพี่น้อง สนใจก็รีบติดต่อมาอย่ารอนานเด้อครับผมรออยู่ครับ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สอง ห้า เก้า สี่ ครับผม เดี๋ยวเรามาอัปเดตนิดนึงนะครับ คลิปก่อนหน้านี้ผมมาถ่ายทำคลิปนะครับ เมื่อวานนี้นะครับก็มีพี่น้องทางกทมเพิ่น เพิ่นมัดจำไว้เพิ่นจองไว้แล้วนะครับคลิกก็ติดจองนะครับยังแต่สองคันนี้แหละครับพี่น้องแล้วก็ คลิปก่อนหน้านั้นผมก็มารีวิวโซนิกนะครับโซนิกยังโสดอยู่นะครับ ผู้ใดสิจีบก็จีบเด้อครับโสดโสดโสดและโสดนะครับยังว่างยังโสดอยู่นะครับโซนิกตัวใหม่แท้สตาร์ทมือนะครับรถสวยรถงามรถดีรถเดิมนะครับ ไผมากะ ฝ่าวโทรมาจีบมาจับมาจองมาแสดงความเป็นเจ้าของครับ แล้วรถมันก็สิเป็นของคุณนะครับผม ส่วนคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ ผมก็มารีวิวว่าแม่นกอริลลานะครับ กอริลลาก็ยังอยู่คือกันนะครับพี่น้องกับกอริลลาสตาร์ทมือสตาร์ทเท้าเอกสารเล่มชุดโอนครบแต่ว่าเพิ่นว่าสิส่งมาให้บาดนี้ยังบ่ทันส่งมาอยู่ครับก็เลยรีวิวไปแต่ว่ามีเล่มกับทะเบียนนะครับพี่น้อง พี่น้องมาคันใดสนใจคันใดก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ หก หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สอง ห้า เก้า สี่นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็จะขออำลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะครับมื้อใหม่วันหน้า เดี๋ยวจะหารถสวยรถดีรถเดิมรถประหยัดน้ำมันมา ให้พี่น้องได้ชมนะครับเตรียมไว้แล้วล่ะแต่ว่ามันบ่ทันมันบ่ทันพร้อมนะครับมื้อนี้ก็เลยมารีวิวบ่ทัน นะครับก็สิเป็นคิดว่าน่าสิเป็นมื้ออื่นนะครับพี่น้องก็รอรับชมในตอนต่อไปนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอบุญขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนทุกหม่องทุกบอนนะครับ และทุกทุกคนที่อุดหนุนทางช่องนะครับทุกทุกภาคส่วนนะครับผมและทุกๆท่านที่ติดตามก็ขอบคุณหลายๆครับผมสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ